เรามาสนุกกัน ฉันกับเธอ มาเล่นหม้อข้าวหม้อแกง โลกใบนี้มีเรื่องมากมาย ให้เราได้ไปเรียนรู้ ของข้าวบ้านเธอ ของหวานบ้านฉันและของกินทุกจาน เราค้านแบ่งปัน มาหาของดีถิ่นเรา กับข้าวกับปลาน่าทำ มารวมสร้างสรรค์ทำกิน อิ่มจังหม้อข้าวหม้อแกง
สวัสดีครับผมชื่อเอิร์ธครับและนี่คือเพื่อนๆของผมเด โมจิ จิงเหมย พวกเราเป็นเด็กชุมชนบ้านคาจังหวัดราชบุรีที่บ้านคาของเราก็ทำการเกษตรเป็นส่วนใหญ่อย่างเช่นบ้านผมก็ปลูกหัวผักกาดเยอะเลย
เฮ้ย เขาเรียกว่าผักกาดหัว ไม่ใช่ เขาเรียกหัวไชเท้าต่างหาก
พ่อตกลงเขาเรียกว่าหัวอะไรกันเนี่ย
เรียกอะไรก็เรียกไปเถอะหัวผักกาดหัวไชเท้าหัวไชโป๊เรียกได้หมด
อ๋อ
ในวันว่างๆผมก็มักจะมาเล่นบ้างนอนบ้างช่วยแม่ถอนบ้าง
ถอนหัวผักกาด
เปล่าถอนหญ้า บางครั้งผมก็ช่วยแม่เก็บหัวผักกาดเก็บเงิน
เก็บผักกาด
ก็เวลาเอาไปขายจะได้ช่วยนับตังค์ไง
อ๋อ
ไม่ต้องครับเดี๋ยวผมเอง เฮ้งๆบางครั้งผมก็แอบเก็บ
เก็บตังค์
หัวผักกาดไงเอาไปให้แม่ทำกับข้าวให้กิน
อ๋อ
บางครั้ง
อ๋อ
ยังไม่ได้พูดเลย เพื่อนผมนี่ก็อ๋อเพลินเลย
สวัสดีค่ะหม้อข้าวหม้อแกงวันนี้นะคะ ปั้นอยู่กันที่แปลงหัวผักกาดอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีค่ะ ดูสิคะ นี่หัวผักกาดเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ เพราะน้องๆท้องถิ่นบอกไว้นะคะ ว่าที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งปลูกหัวผักกาดที่ใหญ่มากๆของประเทศไทยอีกแห่งหนึ่งเลยทีเดียว น้องๆนะคะ ก็เลยอยากจะให้ปั้นนำหัวผักกาดที่ได้ มาเป็นวัตถุดิบหลักในอาหารจานพิเศษของเราในวันนี้ค่ะ ใช่ไหมคะ เจ้าถิ่นของเราส่งเสียงหน่อย
ใช่ครับ
โอ้โห มา หัวผักกาดเยอะมากเลย อันนี้เป็นแปลงของใครคะเนี่ย
ของผมเองครับ
เวลามาที่แปลงเอิร์ธทำอะไรบ้างครับ
ช่วยพ่อรดน้ำครับ แล้วก็ถอนหญ้าแล้วก็ถอนหัวผักกาดครับ
เอะแล้วตอนที่ปั้นมาถึงที่บ้านคาเนี่ย หัวผักกาดที่นี่มันมีดีหรือว่ามีอะไรพิเศษตรงไหนคะน้องๆ
หัวใหญ่ครับ
ขาวครับ
อวบค่ะ รสชาติหวานอร่อยค่ะ
จริงหรือเปล่านะ
จริงครับจริงแท้แน่นอนครับ
นี่พ่อผมเองครับพ่อโอ
โอ้สวัสดีค่ะพ่อโอเจ้าของสวนนะคะ
สวัสดีครับ
มาการันตีขนาดนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้ปั้นต้องได้ชิมหัวผักกาดนะคะ ไม่งั้นปั้นจะไม่กลับบ้านแน่นอน
ได้ครับแถมให้กลับบ้านด้วยครับ
เย้ ได้กินของอร่อยแล้ว
พ่อครับผมสงสัยว่าหัวผักกาดเนี่ยบางคนก็เรียกว่าหัวไชเท้าแล้วทำไมถึงเรียกว่าหัวไชเท้าล่ะครับ
หัวไชเท้ามาจากภาษาจีนแต้จิ๋วชัยแปลว่าผักเท้าแปลว่าหัว
แล้วทำไมแถวบ้านเราถึงได้ปลูกหัวผักกาดกันเยอะล่ะคะ
บ้านเราเป็นดินร่วนปนทรายมีความอุดมสมบูรณ์ทางน้ำเหมาะในการปลูกหัวผักกาดถึงนิยมปลูกกันมากในแถบอำเภอบ้านคาครับ
แล้วพ่อปลูกหัวผักกาดมานานหรือยังคะ
นานแล้วครับตั้งแต่สมัยเอิร์ธยังเป็นเด็กจนโตมาถึงทุกวันนี้
กี่ปีแล้วคะเนี่ย
9 ปีแล้วครับ
โอ้โห
หัวผักกาดบ้านเอิร์ธเยอะมากเลยปลูกยากไหมครับ
ปลูกไม่ยากครับช่วงที่ดูแลยากก็คือช่วงหน้าแล้งจะมีแมลงและหนอนมารบกวนช่วงฤดูหนาวจะดูแลง่ายการรดน้ำก็รดน้ำตอนเช้าและตอนเย็น
แล้วก็ช่วยพ่อดูแลแปลงผักกาดนะ ทั้งช่วยพ่อขึ้นน้ำถอนหญ้า
เดินรดน้ำตักแปลงนี้เหรอเอิร์ธ
เปล่าเดินไปเปิดวาล์วน้ำ
แต่มุกเพื่อนผมนี่เยอะจริงๆครับพี่ปั้น
เชื่อแล้วค่ะน้องๆ
กว่าจะปลูกได้เยอะขนาดนี้ใช้เวลานานไหมคะ
ก็ไม่นานลูกใช้เวลา 45 วันถึงจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิต
อุ้ยแป๊บเดียวเองนะคะ
ถ้าเราเก็บหัวผักกาดแล้วเราปลูกอีกได้ไหมคะ
ได้ครับเราไถพรวนดินแล้วเราก็หยอดเม็ดแล้วก็รดน้ำต่อสปริงเกอร์แล้วก็ปลูกซ้ำต่อไปได้ครับ
ผมเห็นพ่อปลูกทั้งปีเลยครับ
ที่บ้านหนูเพิ่งเก็บเกี่ยวไปเองค่ะพ่อกับแม่น่ากำลังจะลงแปลงใหม่
บ้านโมจิก็ปลูกเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
พ่อครับดูยังไงว่าหัวผักกาดเก็บได้แล้ว
เดี๋ยวพ่อพาไปถอนหัวผักกาด
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าแปลงกันไปเลยนะคะ
เด็กๆดูตรงนี้นี่หัวผักกาดใช้ได้แล้วหัวใหญ่ดิ กำลัง
โอ้มันสังเกตยังไงคะ
หัวจะใหญ่ครับแล้วก็
โอ้
ยาว
แล้ววิธีการเก็บมันเก็บยังไงคะ
เราดูที่หัวความสมบูรณ์ของหัวครับ ว่าถ้าหัวใหญ่แบบนี้ เราก็ถอนแล้วนำไปล้างความยาวมันจะอยู่ประมาณนี้เกือบศอกหนึ่งของแขน
ยาวมากนะคะ แล้วก็อวบเหมือนที่น้องๆบอกจริงๆค่ะ กัดไปน่าจะกรอบน่าดูเลย
มีความหวานอร่อยครับนี่
โอ้โห
ข้างในจะไม่ฝ่อจะขาว
กินสดได้ไหมครับ
กินได้ครับลูกแต่มันมีความเผ็ดไม่เหมาะในการกินสด
โอ้ครับรสชาติที่ดีของหัวผักกาดเนี่ยต้องรสชาติยังไงครับ
มีความหวานอร่อย
เอิร์ธเอาไปทำอะไรบ้างครับ
จานโปรดของผมก็คือต้มจืด
น้ำซุปมันน่าจะหวานนะคะ เพราะว่าหัวผักกาดเราแบบสดมาก
พ่อครับผมขอเก็บหัวผักกาดไปทำอาหารกับพี่ปั้นนะครับ
ได้เลยลูกงั้นเรามาเก็บกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะมาทุกคนช่วยกัน
พ่อครับทำไมหัวผักกาดบางอันมันยังงอทำไมบางอันมันก็ตรงๆอะครับ
โดนฝนแล้วมันเป็นร่องน้ำลูกมันจะมีความงอ ตามเอียงของพื้นที่เพราะน้ำมันเซาะตรงโคนของหัวผักกาด
หัวเล็กหัวใหญ่รสชาติต่างกันยังไงคะ
ก็ต่างกันนิดเดียวลูกเพราะว่าหัวเล็กจะมีรสชาติหวานอร่อยกว่าหัวใหญ่หัวใหญ่จะมีรสชาติหวานเฉยๆ
อุ้ยดีไอ้ต้นใหญ่อยู่ตรงนู้นอีก
พ่อคะแล้วใบมันกินได้ไหมคะ
กินได้ครับเพราะใบก็นำไปปรุงอาหารได้เหมือนกัน
ว้าว
หัวผักกาดบ้านผมหัวใหญ่ไหมครับ
ใบอ่อนมาก
ชนกันชนชนชน ไป
บ้านเอิร์ธปลูกหัวผักกาดเยอะขนาดนี้กินทุกวันเลยหรือเปล่า
กินบ่อย
กินบ่อยๆไม่เบื่อเหรอเอิร์ธ
ไม่เบื่อหรอกเพราะว่าสามารถเอาไปทำอาหารได้หลายอย่างต้มจับฉ่าย แกงส้ม ต้มจืด
ใช่เพราะบ้านเราปลูกเยอะนำเอาไปแปรรูปทำเป็นหัวไชโป๊ได้
ใช่ค่ะหัวไชโป๊ที่นี่ค่อนข้างมีชื่อเสียงเลยนะคะ
ที่รัฐลีเราทำหัวไชโป๊ส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่ที่เจ็ดเสมียนโพธารามอีกอย่างนะหัวผักกาดนี้ยังเอาไปทำขนมได้ด้วย
ทำขนมได้ด้วยเหรอคะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
ทำได้ค่ะเป็นขนมผักกาดนะคะซึ่งเขาจะนิยมทำกันในช่วงเทศกาลกินเจค่ะน้องๆพี่ปั้นเคยชิมอยู่ครั้งหนึ่งแต่จำรสชาติไม่ค่อยได้แล้วค่ะ
น่าลองทำนะคะงั้นเราลองเอาหัวผักกาดไปให้ป้านุชสอนทำไหมคะ
ดีเลยค่ะงั้นเราไปกันเลยดีไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปเลย ค่ะพวกเราขอบคุณพ่อโอมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
งั้นก็เอาหัวผักกาดกลับไปกรุงเทพกันเลย
ได้เลยค่ะไม่พลาดแน่นอนค่ะ ไปค่ะน้องๆช่วยกันขน
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมัน
จะโตไม่เบาจะโผล่ใจ มีเหียดไอ้งวงและกว่างา มีหูมีตาหางยาว
น่าจะได้แล้วมั้ง
เป็นไงฝีมือพวกผม
พี่ปั้นคะนี่ค่ะป้านุชที่จะมาสอนเราทำขนมวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โมจิบอกว่าจะมาทำขนมผักกาดป้าเตรียมวัตถุดิบไว้หมดแล้ว
ดีครับงั้นเริ่มจากอะไรก่อนดีครับ
ใครจะปอกหัวผักกาดเอ่ย
หนูค่ะ
อ้าวนี่หัวผักกาดนะคะ
ค่ะ ระวังมือนะคะ
ป้าครับหัวผักกาดมันทำขนมได้เหรอครับ
ได้ค่ะ
แล้วเป็นไงคะพอใช้หัวผักกาดบ้านเราทำอาหาร
อร่อย
เดี๋ยววันนี้พี่ปั้นจะมาพิสูจน์นะคะว่าจะอร่อยเหมือนที่น้องๆบอกหรือเปล่านะ
อร่อยแน่นอนผมปลูกเอง
บอกดีๆนะเอาเนื้อไว้นะ
แสดงว่าโมจิเคยปอกไหมคะ
เคยค่ะ
ลูกเจ้าของไร่เนี่ยฝีมือสุดยอดไปเลย
นี่
ปอกเสร็จแล้วเอาไปล้างน้ำก่อนนะ แล้วค่อยมาขูดค่ะล้างน้ำเลย
งั้นอันนี้โมจิหั่นครึ่งเลยดีกว่าค่ะจะได้ล้างง่าย
ๆพอแล้ว ทีนี้ขูดเลย ขูดยาวๆมาเลย
เอิร์ธกับเดย์เคยขูดหัวผักกาดมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยครับเคยขูดมะม่วงกับมะละกอครับ
แล้วมันเหมือนกันไหมครับ
มันคล้ายๆแต่มันไม่เหมือนครับหัวผักกาดขูดง่ายกว่าเยอะเลยครับ
ป้านุชคะให้หนูช่วยทำอะไรได้อีกคะ
อ๋องั้นเด็ดถั่วงอกเลยจ้ะ
ค่ะ
เด็ดหางออกอย่างนี้ ผัดออกมามันจะได้น่ากิน โมจิเดี๋ยวโมจิหั่นกุ้ยช่ายรอเลยนะคะ
ค่ะ หั่นยังไงคะป้า
ยาวประมาณสักนิ้วหนึ่งอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
โมจิทำอาหารบ่อยไหมคะ
ช่วยย่าทำบ่อยค่ะ
เคยทำอะไรกินบ้างคะ
ทำผัดกะเพราแล้วก็ทำต้มจับฉ่าย
วันนี้เดี๋ยวเราจะได้อีกหนึ่งจานที่อร่อยแล้วก็น่าจะแปลกใหม่นะคะน้องๆไม่เคยชิมกันเลย
พี่ปานครับถึงผมจะกินหัวผักกาดบ่อยแต่ผมก็ยังไม่เคยกินขนมผักกาดเลยครับ
เดย์คิดว่า รสชาติหน้าตามันจะเป็นไงครับขนมผักกาด
น่าจะเป็นเส้น
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นเส้นจริงหรือเปล่านะคะ
สงสัยมันจะหวานหวานบ้างครับเพราะว่ามันถึงเรียกว่าขนมอะ
จะใช่หรือเปล่านะ
หนูว่าน่าจะเหมือนผัดหมี่นะครับ
อ้าวเอาแล้ว
เพราะอุปกรณ์เหมือนมาก
อ๋อ มีความเป็นไปได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะทายถูกบ้าง น้องๆทางบ้านอาจจะคุ้นเคยเรียกสิ่งนี้ว่าหัวไชเท้าใช่ไหมล่ะคะแต่ทำไมถึงเป็นหัวไชเท้าวันนี้ปั้นหาคำตอบมาฝากแล้วค่ะไปฟังกันเลย
หัวผักกาดหรือหัวไชเท้าพืชผักที่มีมาตั้งแต่โบราณประมาณ 2,000 ปีก่อนคริสตกาลเริ่มพบในพื้นที่แถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและแพร่หลายมายังประเทศจีนเมื่อประมาณ 500 ปีก่อนคริสตกาล หัวผักกาดเป็นพืชกินหัวใต้ดินมีลักษณะทรงกลมยาวเหมือนทรงกระบอก มีสีขาวนวล มีเนื้อแน่น ฉ่ำน้ำ มีกลิ่นและรสชาติเฉพาะตัว กินสดได้ อาจจะเผ็ดร้อนเล็กน้อย แต่เมื่อนำมาต้มน้ำซุปจะฉ่ำ หวาน สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลาย เช่น แกงจืดหัวไชเท้า แกงส้ม ต้มจับฉ่าย ขนมผักกาด เป็นต้น โดยขนมผักกาดเป็นอาหารว่างประเภทเดียวกันกับติ่มซำ ซึ่งนิยมในวัฒนธรรมอาหารของชาวจีน และพบบ่อยในสำรับอาหารแต้จิ๋ว เรียกว่าไช่เถากล้วย หรือไชเท้ากล้วย จึงสันนิษฐานว่าการเรียกชื่อผักหัวผักกาดว่าหัวไชเท้า น่าจะพ้องเสียงมาจากสำเนียงภาษาจีนนั่นเองค่ะ
นี่
พอแล้วเดี๋ยวเอาไปคลุกเกลือก่อนนะ
ป้านุชคะแล้วทำไมต้องคลุกเกลือด้วยคะ
เพื่อจะลดความขื่นของหัวผักกาด
เกลือก็จะช่วยล้างความขื่นในหัวผักกาดของเรานะคะ
แล้วก็กดๆไว้พอ
เรียบร้อยค่ะ
แล้วเราจะหมักไว้ประมาณ10 นาทีนะคะ
ป้าคะเดี๋ยวหนูอาสาเอาไปล้างให้นะคะ
ค่ะเอาไปล้างน้ำให้สะอาด
ค่ะ
แล้วเราก็จะผสมแป้งรอเลยนะคะอ้าวเป็นแป้งข้าวเจ้าตามด้วยแป้งเท้า
แป้งเท้ายายม่อมนะคะ
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำสะอาด โมจิเอาหัวผักกาดที่ล้างแล้วมาใส่ได้เลย
อ๋อเราจะใส่หัวผักกาดลงไปในตัวแป้งเลยเหรอคะคุณป้า
ใช่ค่ะ
พี่ขอโทษ
ขยำให้เข้ากันสองมือเลยลูก
แป้งมันจะเนื้อสัมผัสเป็นยังไงคะคุณป้า
มันจะนุ่มๆเหนียวๆ
รู้สึกยังไง
มันนิ่มๆแล้วอะเอิร์ธ
ที่ถามว่าเป็นขนมเนี่ยสงสัยมันเป็นขนมจีนแล้วครับเนี่ย
โอ้โหก็นี่ไงเอิร์ธบอกว่าน่าจะเหมือนผัดหมี่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอากุ้งแห้งมาใส่เลยโมจิ
กุ้งแห้ง
แล้วก็กระเทียมเจียว ใส่ไปเลยขยำให้เข้ากัน
นี่น้องๆดูสีสิคะมันเป็นไงบ้าง
ส้มๆ
สีสวยไหม
ใช่สีเปลี่ยนแล้วจากกุ้งแห้งของเรา
สีสวยไหม เอาถั่วลิสงมาใส่แล้วก็เอาใบกุ้ยช่ายใส่ไปครึ่งหนึ่งขยำให้เข้ากัน
ซึ่งอันนี้แป้งที่ได้เราจะนำมานึ่งเหรอคะคุณป้า
ค่ะ
ป้าคะหนูว่ามันเข้ากันแล้วนะคะ
พอแล้วค่ะ
ค่ะ
เอามาใส่ถาดเลยเทน้ำมันใส่แล้วก็ทาให้ทั่วถาดเลย
ทำไมต้องเทน้ำมันก่อนด้วยล่ะครับป้า
มันจะได้ไม่ติดถาดลูกทาขอบริมๆด้วยลูก
ขนมเวลาที่มันสุกแล้วมันจะไม่ติดถาดนะคะน้องๆอุ้ยได้เยอะมาก
ใช่ค่ะ ใส่ถาด กดให้มันแบนๆทั่วถาดลูกตรงนี้ให้มันเท่าๆกันจะได้สุกเสมอกัน
งั้นเดี๋ยวพี่ปั้นเอาไปนึ่งให้นะคะน้องๆ
ค่ะ
ค่ะแล้วจะต้องนึ่งนานแค่ไหนคะป้า
30 นาทีจ้ะใส่นึ่งเลย
1 2 3นี่ทางนี้ทางนี้
ว้าว น่ากินมากค่ะ
ยกออกมาพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะเด็ก
นี่ค่ะ
ว้าว แค่นี้กินได้แล้วหรือยังคะ
ๆยังค่ะต้องเอาไปทอดก่อน ก่อนทอดจะต้องรอให้มันเย็นแล้วเราต้องเอามาหั่นก่อนมาตัดเป็นชิ้นๆแล้วเราก็เอาไปทอด
งั้นเดี๋ยวปั้นตั้งน้ำมันรอไว้ให้นะคะ งั้นอันนี้ต้องทอดต่อเลยใช่ไหมคะคุณป้า
ใช่ค่ะ
ไหนใครจะช่วยพี่ปั้นทอดได้บ้างยกมือขึ้นได้ครับ เอิร์ธเคยทอดอะไรมาก่อนครับ
เคยทอดไข่ครับ
ไม่ไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่
ไม่เลย
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไม่ไหม้หรือไม่ไหม้ <laughs> พอทอดออกมาแล้วยังดูเหมือนขนมจีนอยู่ไหมครับเอิร์ธ
เหมือนแล้วครับ
ไม่เหมือนแล้วนะ เหมือนกุยช่ายทอดเหมือนกันนะคะ
หอมมากเลยค่ะพี่ปั้น
ได้แล้ว
อ้าวทีนี้เราทอดเสร็จแล้วเราจะมาผัดนะจ๊ะ
ค่ะใครเป็นมือผัดดีคะ
หนูค่ะ
โมจิ
ตอกไข่ใส่ในกระทะเลย2ลูก
ไม่ต้อง
ตีเลยตีเลยตีเลย ใส่เครื่องปรุงอย่างละช้อน แล้วก็เอาขนมลงไปผัด
ว้าว
ใส่ใบกุ้ยช่ายใส่ถั่วงอกได้เลย
ว้าว
พ่อ
น่ากินไหมคะทุกคน
น่ากินค่ะหอมมาก
ใช่ พี่มันช่วยไหมคะ
ถ้าหนูจำสูตรได้นะคะหนูจะทำขนมผักกาดขายเลยล่ะค่ะ
ดีค่ะเดี๋ยวพี่ปั้นไปอุดหนุน
เสร็จแล้วค่ะขนมผักกาดของเรา
เย้
ทุกคนเตรียมอาวุธพร้อมใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ได้ค่ะน้องๆชิมกันได้เลยนะคะ
เรามา สนุกกัน ฉัน กับเธอ มาเล่นหม้อข้าวหม้อแกง
ตักน้ำจิ้มให้น้อง
โลกใบนี้มีเรื่องมากมาย ให้เราได้ไปเรียนรู้ ของข้าวบ้านเธอ ของหวาน
ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ชอบแบบทอดมากกว่ากันครับกรอบๆแล้วมันไม่เค็มเกินไป
โอ้ ฝีมือใครทอดนะ
ฝีมือพี่ปันทอด
เราช่วยกันไงใช่ไหมคะ
ฝีมือพี่ปันทอด
มันจะอร่อยขนาดนี้ไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่มีวัตถุดิบดีๆอย่างหัวผักกาดของบ้านใครครับ
บ้านผม
งั้นวันนี้พวกเราขอบคุณคุณป้านุชมากๆเลยนะคะที่มาสอนทำขนมผักกาดค่ะซึ่งน้องๆเคยกินกันเป็นครั้งแรกแต่ว่าเติมกันเรื่อยๆเลยค่ะแสดงว่าอร่อยจริงนะคะขอบคุณมากค่ะคุณป้า
หัวผักกาดบ้านเรา สามารถเอาไปทำกับข้าวและไปทำขนมต่อยอดได้นะ ไปสร้างเป็นอาชีพได้
ติดใจขนาดนี้ไหนใครอยากกินต่ออีกคะ โอ้โห งั้นลุยเลยค่ะทุกคน
ผมรู้สึกดีครับที่ผมได้ไป ถอนหัวผักกาดไร่เอิร์ธครับ รู้สึกว่าหัวผักกาดใหญ่มาก ขาว อวบด้วย
รู้สึกดีใจมากๆครับ ที่ ได้มาเจอพี่ปั้นและได้ไปถอนหัวผักกาดในแปลง
สนุกค่ะ ได้ทำกับข้าวได้ทำหลายอย่างเลยค่ะ ได้ทำขนมด้วย
หนูภูมิใจมากค่ะ ที่ชุมชนหนูมีหัวผักกาดเยอะแยะเลย
หัวผักกาดไร่ผมเนี่ยครับ เอามาทำขนมผักกาดเนี่ยครับ อร่อยมากเลยครับ ทั้งหัวมันใหญ่ แล้วก็อวบ แล้วก็หวานฉ่ำ กรอบด้วยครับ รสชาติของมัน ไม่ได้พูดเลยครับ
ช่วยใส่ผัก ช่วยตัดผัก ช่วยล้าง ช่วยจุ่มค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้น่าจะได้ล้างค่ะ เพราะว่าหนูจุ่มก็ปวดหลังค่ะ รู้สึกมีความสุขค่ะ
รู้สึกดีมากเลยครับ ที่พี่ปั้นมารู้จักชุมชนของเราครับ อยากจะชวนพี่ปั้นมาลงแปลงหัวผักกาดอีกครั้งครับ